ตอนแดดแห่งสยามประเทศไทยร้อนมากร้อนมม่ร้อนมอดร้อนไหมมา,มาตั้งแต่โบราณประหนึ่งว่ามีภูมิประเทศตั้งอยู่บนตอแกส๊สภูมิอากาศของไทยเป็นแบบเขตร้อนหรือสวรรณน,นาแบ่งออกเป็นสามฤดูคือฤดูร้อนฤดูร้อนมากและฤดูร้อนฉิบหาย ร้อนมอดร้อนไหมติดต่อกัน12เดือนจนแอพังแต่จะร้อนเปรียปรียในช่วงเดือนเมษายนองค์การอนามัยโลกจึงมีมติให้สตรีหลังคลอดบุตรทั่วโลกมาพำนักที่ประเทศไทยฟรีพร้อมแจกจ่ายอันเดอร์แวร์วิกเตอรียซีเครตรุ่นอลิมิเต็ดไฟเออร์มีส่วนประกอบของใบหนาดยอดผักบุ้งขมิ้นชันใบเปล่าใหญ่ใบมะขามกระวานและสมุนแวง ให้สตรีหลังคลอดบุตรได้สวมใส่เดินปากแดดในประเทศไทยแทนการอยู่ไฟช่วยให้มดลูกเข้าอูดเร็วแตงสันเปิดแอร์